ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
กรมน.จังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงเพื่อตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆภายในห้างสรรพสินค้าหรือสถานบริการที่มีผู้ใช้บริการจำนวนมากถึงมาตรการในการควบคุมการแพร่ของเชื้อโควิด -19 พันตรีประกาศิษ จำเนียร รองหัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือลงพื้นที่ภายในศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงเพื่อตรวจสอบสถานประกอบการร้านอาหารถึงมาตรการคุมเข้มภายใต้มาตรการสาธารณสุขในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัยโดยมีคุณภิญญดา ชาวสังเกตผู้จัดการฝ่ายอาคารพาณิชย์และตลาดกลางค้าส่งคุณเมตตาไพบูลย์วัฒนโรจน์ผู้จัดการฝ่ายบริหารพื้นที่และพัฒนาธุรกิจร้านค้าคุณพิชยาภักดิ์ศรีพระจันทร์ผู้จัดการศูนย์อาหารอิ่มอิ่มคุณนงรักรัตนพงศ์ผู้จัดการแผนกบริการพื้นที่และพัฒนาธุรกิจร้านค้าคุณนิตยาจันลอยหัวหน้าแผนกบริการพื้นที่และพัฒนาธุรกิจร้านค้าร่วมให้การต้อนรับหลังจากเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2564 เป็นวันแรกที่ห้างสรรพสินค้าร้านอาหารทั่วไปต่างเปิดให้บริการตามข้อกำหนดในประกาศฉบับดังกล่าวซึ่งพบว่ามีประชาชนเข้าใช้บริการจับจ่ายใช้สอยซื้อสิ่งของภายในห้างสรรพสินค้าจำนวนมากจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่แจ้งว่าขายดีมีผู้เข้ามาใช้บริการจำนวนมากซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับผู้ทำการค้าขายเป็นอย่างยิ่งแต่อย่างไรก็ตามในห้วงเวลาดังกล่าวถึงแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นการพบผู้ป่วยรายใหม่รายวันลดลงและผู้ที่รักษาหายจนหายป่วยต่อวันมีจำนวนมากกว่าผู้ป่วยรายใหม่ทำให้สถานการณ์ด้านเตียงรองรับผู้ป่วยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องคุมเข้มให้ทุกภาคส่วนปฏิบัติตามมาตรการที่สบค.กำหนดอย่างเคร่งครัดเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคมิให้ระบาดขยายวงเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้การบังคับใช้มาตรการตามข้อกำหนดในประกาศจังหวัดสมุทรปราการฉบับที่ 15 เป็นไปโดยเคร่งครัดการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยการป้องกันการแพร่ระบาดภายในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้บริการจำนวนมากให้เป็นไปตามมาตรการที่กำหนดรวมทั้งการกำกับการใช้มาตรการ DMS TTA อย่างเคร่งครัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการในฐานะศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงจึงจัดกำลังร่วมปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจสอบให้คำแนะนำกำกับดูแลการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆภายในห้างสรรพสินค้าหรือสถานบริการที่มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด